เอาใบรอยน้องเปียกให้ไปล่วงกันแล้วเอากล้องดีไป คือว่าไอ้ใบรอยก็กูไม่ใช่มีที่นะ มันต้องห้าก้อน กันนี่ไอ้ต่างทอน50 บาทนี่ กากูเอาไว้ก้อนเป็นติดมึงรอยนึงนะต่างๆทอนต่างๆกูเสียนะ กันนี่กล้องดีได้ยิงไม่ก้าวนี่วายก้อนด่ะ มึงเอาไปเตี้ยมันซื้อแต่เพื่อยิงก้าวเหยียดแม่รู้แล้วแหละกัน อ้าว ปอมปอนดังจวนดังเลงแล้วกูกัน ไอ้เรื่องจะมันกรอนี่ ปอบรับชิปองกว่าเบียร์ตาลายแล้วกัน งอรูจะตานตีมียาแล้วตินวีเจ มาสังเกตน้ำคีรี แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน มีชื่อว่าเวปานบรรพต หรือคงอยู่ไกลตัดสินใจสืบความ ที่เราจะตามมา งารู้ไหมว่าโยคีนี่ล้อล้อ มาปรินปลอก เห็นว่าเรามังมีที่มา เดินปลางกิดปลางตามทางมามุ่งไปหาน้ำคีรี ไอ้เที่ยงตรงนี้ได้ มาแล้ว พอตามโยคีท่านแนะนำ พอตามโยคีแนะนำ สังคมในปัจจุบันนี้มันมีหลายรูปหลายแบบ เขาเรียกว่าเป็นยุคของ การชิงไหวชิงพริบต่อกัน นายทองปอนประวัตินั้นเป็นคนชั่ว ยืนอยู่บนกิเลสตัณหา แต่เขาก็ยังไฟฟ้าพยายามเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต มันจะเป็นไปตามที่คิดหรือไม่ มุ่งตรงไปหาภูเขาเวพานบรรพตในทิศบุรพาของสำนัก บ้านดงเสือผ่าน เด็กชายเด่น ลูกของวาสนา ถึงเป็นเด็กที่ตัวเล็กแต่มีความเฉลียวฉลาด ตอนนี้คุณแม่ชบาไพรของเธอ ปวดท้องครบกำหนดที่จะคลอดน้องหรือคลอดลูกคนที่สอง ยายเสาพยายาม จะช่วยเหลือแต่ก็ด้วยความยากจน พ่อก็ไม่กลับบ้าน เด็กชายเด่นสงสารแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แอบหนีมาจากกระท่อมน้อย ความคิดเด็กๆสืบติดตามหาพ่อพ่อครับ พ่อวาสนาพ่ออยู่ที่ไหน แม่กำลังจะออกลูกแล้วพ่อกลับบ้านแล้ว วิ่งไปทุกสถานที่คิดว่าพ่อเธอจะอยู่ สาวิตรี ลูกสาวของท่านเศรษฐีกเชนน้องสาวของนายทองปอน เป็นคนที่อยู่ในคุณธรรม หลังจากที่หนีไปจากบ้านเพื่อที่จะ ไปทำลายชีวิตตัวเองแต่นายทองนายแก้วได้เจอเข้านำไปอยู่ในสำนักของท่านอาจารย์ที่วัดป่าปลง ได้ศึกษาธรรมะ แล้วนำธรรมะมาขอร้องกับพ่อแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ในที่สุดก็จับพ่อขังห้องเอาไว้ที่บ้านนาลม วางหนังสือธรรมะไว้ใกล้ๆและสั่งพี่น้องใกล้บ้านห้ามนำสุราไปให้พ่อโดยเด็ดขาด หลังจากนั้นเขาก็ออกจากบ้านนาลมเพื่อจะติดตามหาพี่ทองปอน เพื่อจะขอร้องให้เอาเหรียญนั้นไปคืนให้กับนายวาสนา จนบัดนี้สาวิตรีก็ยังไม่เจอยังไม่พบพี่ทองปอนของเขา วันนี้ เดินทางกันมาเหนื่อย จึงได้หยุดพักณที่ร่มไม้ในระหว่างเส้นทางที่เดินมา เขากำลังสนทนาหารือกันนายทองนายแก้วและนายเดียก จะสนทนาหารือกันว่าอย่างไรครับพี่น้องติดตามต่อมาครับท่าน เราจะพอกักกัง พี่นารอยจังตามมาพี่จนบัดนี้ เราสาวิตรีก็ไม่รู้ว่าพี่อยู่ไหน สืบเจ้าบ้านทุกต้องตี พี่ต่อไม่มีใครบ้านไหนจะรู้ เพราะพี่นู่ไม่มา ไปแย่งชิงเรียนสำคัญ ตอนนั้นน้องอับอายอยากให้พี่ใจ นำเรียนกลับหมอไปที่กลชื่อวัสนา เราเดินทางจากนาล้อมตามพี่ยา ตอนนี้เดือนกว่าๆยังมีเจอหน้าพี่ใจ ออกมาบัดนี้หรือแดดร้อน ตอนนี้บอกว่าซาอ่อนแรง เราถึงจังวันแดดร้อนมันนอนแรงคอแห้งปากกากอง แต่นี่น้องยังมีสมัย พี่ทองจ้า สาวิตรีต้องขอบคุณพี่ทองไว้จนสุดชีวิต <laughs> พี่ทองโดนพ่อตบหน้าหลายครั้งใช่ไหมที่บ้านน่ะ ครับ ที่ผมโดนตบหน้ากับเพื่อนน้องสาวิตรีเพื่อจะเข้าไปชี้แจงให้คุณพ่อกระเชนได้เห็นว่า คนเรานี่ระว่างความมืดและแสงระว่างเราควรจะเอาแสงระว่างเข้าสู้ชีวิต ผมใจธรรมะไปพูดไล่คำ โดนพ่อตบกับ เจ็บไหมจ๊ะพี่ทอง ที่พ่อตบหน้าครับ ที่พ่อตบหน้าผมเนี่ยครับเจ็บไหมค่ะ ที่พ่อตบหน้าครับ ที่พ่อตบหน้าผมเนี่ยครับเจ็บไหมค่ะ เจ็บกายตนไว้เนาะ แต่ยายปีเจ็บใจยายปีผิดหวัง พี่ทองจะผิดหวังเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักแบบนั้น ผู้ใดที่คิดว่าผู้ใจหลงรักอยู่ก็อย่าทำตัวมันเกินไป ดับเขาแล้วกว่าแปดรองคนแล้ว เคว้นดูแรงแล้วหมดแดงนี้เดี๋ยวปลาไม่กินหมวงนั่นย้อน เหมือนหมดแดงกับควาวหมวงนั่นแหละ แต่พ่อก็เด็ดตั้งพ่วงนี่มดแดงก็ตายกับม่วงกันนะบางแก้วนะไม่เลือด ไม่แน่เว้ยแกเว้ยไม่เด้ นี่มึงสังเกตเลยน้องเจ้าวิตรีนี่จะพยายามพูดกับกูตลอดเวลาเลย เราแกรู้แล้วว่ากูหลงรักแกอยู่ใช่ไหมคราวนี้ความรักมันไม่แน่มึงเจือดมันไม่แน่มึงเล่รถแทรกเตอร์รถแทรกเตอร์เด็กมาไม่แววแต่ว่านานๆกับมันรักกับนิ่มใช่ไหม รถแทรกเตอร์คันหนึ่ง8 ล้านนิ่มไม่ใช่มีราคาเลยแต่ว่าคนดูตายรถแทรกเตอร์เป็นเมียนิ่มนิ่มกินหมดทุกคันเลย <laughs> นั่นกลางแรงรถแทรกเตอร์นี่กูว่านิ่มจังแล้วไอ้นิ่ม ไม่แน่นี่แกตามมาพี่ใจแกอันนี้พี่ใจไม่รู้อยู่ไหนไปไกลไปเรื่อยไกลไปเรื่อยอันเด็กว่าชื่อแกตกใจหูบงลากวิ่งมากูกอด ของเจ้าวิธีเอ๊ะกูกอดกันแล้วเป็นลมไม่รู้ไรมิ้นมึงแหละ ต้องให้ขึ้นรถต้องแต้วกันน้อยใจคนแน่นเพื่อลงที่ซ้ำเลย วันนั้นแม่ครูไปโรงเรียนอย่างง่างโรงเรียนจ้องโลเลือลงนั้นเร็วอ้วกอยู่กลางด้นกับมังมิ้นไอ้ทอง บักทองเอ้ยคนเงานี่ปัจจุบันนี่ต้องอยู่ในหมู่พวกมากๆร่างกายนี่อาบน้ำให้มันสะอาด บักทองหาวทีหนึ่งหญ้าคาเหี่ยวตั้งทุ่งเลย ปากมิ้นจนหญ้าคาเหี่ยวเลยต้อง โอ้แก้ว มึงต้องรู้จักอยู่ในสังคมปัจจุบันแต่งตัวอ้อมแต่งกายดีมึงเชื่อแต่อันตรายนะอันตรายนะ ไปไหนต้องลำบากขึ้นรถต้องแต้วแต่เรายิงอ้อมเพื่อนยิงนางใจจิตติดปั๊บเนี่ยแต่เรามิ้นหนังสบายเลยสบายเลย มึงคิดที่พี่ทองค่ะครับ อากาศมันร้อนเหลือเกินนะเนี่ยครับเอากับตอนนี้เขาก็ว่าอยู่แล้วตามหลักวิทยาศาสตร์กับว่าในปัจจุบันนี้ผีก็ฉีดสเปรย์ก็ดีที่ก็ผลยาฉีดยุงก็ดีมันจะมีส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านั้นที่ขึ้นไปอยู่บนชั้นบนของบรรยากาศแล้วมันจะปกปิดความร้อนเลยไม่ขึ้นกับแหม พี่ทองนี่มีความรู้ลึกซึ้งโอ้ ครับอันนี้ยกเกียร์นึงเลยป่ะ รู้ทุกสิ่งต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ดินรู้น้ำรู้ลมรู้ไฟแต่กูไม่รู้ว่านอนรับเลยว่าเคยเอายางมัดเคยกูไม่รู้เลย คอยชีบอกให้บางท่องคนไกลๆนี่แหละ คอยน้องเมียคอยเองอ๋อ นี่ วันนี้เราเดินทางยังไม่รู้จะไปค้างที่ไหนกันคืนนี้พี่ทองคะพี่ทองเคยบอกว่าพี่ทองเคยมีประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะพี่ทองพี่แก้วพี่เดียกนี่ใครเก่งกว่าใครอ่ะ ฉันมีแบงค์ร้อยอยู่ใบหนึ่ง ฉันจะให้รางวัลกับคนเก่งค่ะฉันชอบคนเก่ง มีอะไรที่แสดงความสามารถที่ฉันได้เห็นบ้างล่ะ ว่าใครเก่งกว่าใครค่ะ นั่นแกต้องการอีเล่เลยว่ากูจะชนะสู้ทั้งสองหรือไม่100 บาทจะเป็นของเราอย่างแน่ชัด อย่ายืมกันนั่นเคยได้อย่ายืมกันนั่น อ้าวจ้า เราหยอกง่ายแล้วทองก็แข็ง พี่ทองเก่งทางไหนน้องเงี้ยพี่เก่งทางไหนกับ ทางด้านมัดมวยมวยไม่มีใครสู้กับผีเลยอ๋อ พี่ทองนี่เก่ง มึงมัดนักต้องไม่มัดนักดิกูขึ้นจากมวยไอ้ปอกโกจ้องที่กอดกูต่อสู้เป็นลมเลย ดำเลยกูว้าวใช่นี่มิ่นปากตายเลยนี่ พอเขาตึงก็ ทำทีอยู่แต่มึนเลยเพื่อนกรรมการเข้าแยกก็มั่งมิ่นปากกูวายใช่ทำทีเล่เจ้าเป็นมวยไปแยกเจ้าอ้วกันดีได้ เฮ้ยเลยนี่ก็โยกกันตั้งบ้านเลยกูเข้าเตียววิกนั่งเข้าเลยนั่งซ่องรอบมึงเชื่อไหมครับ พระเอกเตียวออกมาเป็นพระเอกตามผู้ใดในนั่งเข้ารอบเลยมิ่นปากกูไม่ได้ออกโอ้ ถึงขนาดนั้นอี แต่พี่ทองที่มีความถนัดที่สุดทางไหนจ๊ะ ท่านในด้านมัดมวยพี่ก็เก่งกับในด้านของการเป็นนักประพันธ์หรือได้พี่รู้หมดเลยครับอ๋อเลยจ้ะ ทองเอ้ยจะเก่งเก่งให้จริงนั้น100 บาทนั้นเอาละมาทองมันเก่ง วันนี้ลองแล่ที่ว่าทองนี้อีแก่งแค่ไหนถ้ากูตามนักร้องคนไหนมึงต้องเรียนได้ไหมได้หมด บอกประวัติได้หมดได้หมด แต่พี่ทองได้จริงๆฉันมอบไป100แต่ถ้าทำแต่ตอบคำถามพี่แก้วไม่ได้100ให้แกไปเลยครับอีเตร เข้าสู่ฮุกซ้ายของเขาซ้ายซะแล้ว ต้อง ดนตรีชิ้นแรกที่มันเกิดขึ้นนั่นมันเกิดจากอะไรดอก ก่อนที่จะเป็นนักร้องมันต้องรู้จักดนตรีก่อน ดนตรีของพี่น้องต่างภาคอีสานก็เรียกอะไรต้องโปงลางอะไรวะโปงลาง ไม่แล้วถูกต้องคอยยอมรับบันคอยนี่มีโปงลาง ดังมันเพื่อนน้องเมียโปงลาง ปลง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 อย่ารั่วแล้ว ลูกรั่วโป่งล่างน้ำลายมาพ้นเลย นี่โป่งล่างรุ่นใหม่บ่มีฟันอ่ะ โป่งล่างนี่มันเกิดขึ้นเพื่อดอกที่มาของโป่งล่าง พี่ทองเสร็จเลยกันนี้ เสียใจเพื่อนถ้าถามอย่างนี้รับรองว่าไม่รู้ น้องสาวิตรีอยากรู้เลยครับว่าโป่งล่างเกิดขึ้นครั้งแรกด้วยความคิดของเคยเลยทำไมได้เกิดโป่งล่างของพี่น้องชาวอีสานก็อยากรู้สิพี่ทองรู้หรือเปล่าสบายมากครับ โป่งล่างเกิดขึ้นเพื่อทอง โป่งล่างเกิดขึ้นครั้งแรก เกิดขึ้นมาจากก็ตำกรออัว มีอัวกุ้งนึ่งพาดไปต่างกระถอมของตายาย ยายคนนั้นแกเป็นคนที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจตาคนนั้นแกเป็นคนมีดนตรีในหัวใจก็นี่วัวเป็นกุ้งคนที่ตอนวัวนะชากลัววัวอีกสู้นี่ไอ้ก็เลยเอารอกวัวนะ เอากรอวัวที่พูกกับที่คอพูกวัวไปก็นี่วัวเป็นรอยตัวไอ้กรอวัวรอกวัวอันแกมันดังไม่เหมือนกันครับน้องราวิตีกับลังลูกมันดังเสียงรุ่งลังลูกมันดังเสียงต่ำ นั่นมันดังเพื่อโอ้แต่ลูกเสียงรุ่งก็เวลาเดินปลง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 ดังเสียงนั้นอีกลูกเสียงต่ำปลงปลงดังลูกปลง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 กันนี่พอเป็นกุ้งมันเดินไม่พร้อมกันดังสลับกันปลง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  ไปดังปลงปลงปีนเลยตัวเมียวิ่งเลยเฮ้ยเก่งที่สุดเลยค่ะ กูเลย โอ้ยบักทองมันลูบถึงหัวปีนกันนู้น ใช่ไหมปลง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  อันนี้ยายนั่นแกหนังทิ่มเครื่องแกงอยู่ตานั้นนอนมวนไปจากรูปอยู่ซึ่งยายแกเป็นคนเดียวมี อารมณ์ดนตรีในหัวใจที่กลางทุ่งนั่นแหละจ้ะครับซึ่งหัวกุ้งนั้นเด็กก็ตอนไปใกล้น้องพาดไปตั้งกระถอมของยายนั้น แต่มันดังปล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 งลงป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 ลงทีนี้ยายนั้นแกกระทิมเครื่องให้ข้าวจากว่ากอกตึกตึกกอกตอกตึกกอก ปลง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 กอกกอกปลงปลงกอกกอกปลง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 กอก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  แต่ตึงมันเกิดโป่งลางเพื่อวัวอันปน ไปจะเลี้ยวกุ้งวัวตึงวันล่างใหญ่ทิ่มเครื่องแล้วเลย กอก กอกกอกก็ยังไม่มีเสียงปลงปลงแกบอกว่าตาไปห้าไม้ได้ที่มาทำให้มันดังกลงกลงดิเอ๊ะเอ๊ะ ตึงตาก็ไปห้าไม้ก็เรียกไม้ได้ไอ้เรียกบานรู้เดี๋ยวก็ทำโปงลาง ไม้หาดไม้หาดไม้หาดมันดังดีตาก็เลยไปทำสั้นมั่งยาวมั่งแควกบางมั่งหน้ามั่งพอมาตึงตีมันดังเหมือนรอวัวปลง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 กอกกอกกอกปลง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 ตกลงกะยายกะติมตากะตีกะตีล่างกะตีไปตีมากะเขาติมกันตะกดยายกะมันได้ดังเป็นดนตรีคือเลย พี่ทองเก่งที่สุดเลยค่ะ สบายมากก็เลยผ่านไปแล้วที่มาของโปงลางเพื่อน แข่งจริงไอ้ทองเฮ้ยบายบายนี่แล้วครุยไอ้ทองครุยมันมาเพื่อครุย ครุยมันจะได้เป็นค่อยจะได้คิดว่าเอาไม้ไผ่มาจ่อรูกันแล้วได้เป็นครุย ตายบักทอง รู้ไหมพี่ทองสบายมากกับหมีความจริงธรรมชาติแก น้องเท่าที่กับธรรมชาติมันยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติยอมให้ความรัก ถ้าวันนั้นคุยตามมึงว่ามากคำแรกกับพลูไปแรกปูนอ้นแรกใครใส่กันไปเอ๊ะเอ๊ะใครรู้ได้ยังไงว่ามากต้องได้พลูแล้วรู้ได้ยังไงว่าปูนต้องเรียกต้องพลูกินกับมาก มึงไม่รู้อะนี่มึงไม่รู้ กูไม่รู้จริงนะ มึงอะกูก็ไม่เบอร์กัน พอนั้นมากพลูกูไม่กินไม่โดนใจ แล้วกล้วยบอกแรกมาเบื่อดองกล้วยบอกแรกมันดังจากรอกรอกเป็นผู้ต่ำกล้วยรอกไปกินไม้ไผ่ ไม้ไผ่ทุกลมพัดหักอันนี้หักส่วนที่เลือนั้นมันหล่ออยู่ตึงลมพัด นั่นครับพอลมพัดมันดัง ดังเสียงเดียว ดังเสียงเดียวตึงลมมันนักมั่งเบามั่งก็มันดังเป็นเสียงโอยวนมันกลุย ดังเบื่อ ป่ะ โอ้ เมื่อกี้ดังจากไหนครับจากนี้ครับจากนี้ครับ เมื่อกี้เสียงมันกลุยเลย ออกไปนิดเหม็นปากอะไอ้อย่างนั้นเลยกูอย่างเหม็นปากนี่ จริงเสียงมันดีแต่เหม็นอยู่ในกลิ่น <laughs> ตาย แหม่มปิ้วหยอดเอี้ยวเลยต้อง เข้ากันจริง ครั้นี้มาตึงรุ่นนักร้องนักร้องเกิดจากธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติยังไงพี่ทองคือคนเรานี่แรงบันดาลใจดีใจเสียใจตกใจมักจะอุทานอุทานมันเกิดเป็นลักษณะของบทกลอนโอ้ยบักท่องพูดเหมือนคนนะ แม่มแล้วมาเลยครูกัน มันครูตีอารมณ์เสีย พื้นบทก็เลยได้วะคอยคิดว่าครูอ๋อไม่พลื้อ ในบทเพลงมันเกิดขึ้นยังไงพี่ทองจะได้ความรู้เยอะนะเนี่ยใครเกลือกินด่างไม่รู้พี่ทองเป็นคนมีความรู้ นี่นะใครได้พี่ทองเป็นสามีเนี่ยจะบุญที่สุด มันประทับใจกับพูดของน้องประทับใจยังไงอ่ะมันเกิดเป็นอารมณ์ของ ผู้ใดอยากเป็นสามีผีหัวใจว่างอันนี้มันเป็นบทเพลงขึ้นเป็นยังไงจ๊ะเป็นเพื่อดอก หัวใจยังว่างจะมีใครบ้าง มาจองมาจับมาจองหัวใจพี่ตอง มาจับมาจองใจได้ อายุ34ยังไม่มีคนนอนใกล้ หากว่ารักพี่ใจ ก็เชิญมาได้ มาจอง หัวใจดวงนี้ ไม่มีคนบอกรัก หากใครจะนอนพัก ก็เชิญมารักและเป็นเจ้าของ ถ้าปรารถนา มาบอกพี่ตอง เชิญมาจับมาจอง เอาพี่ตองเป็นสามี โอ้พี่ตองนี่เก่งที่สุดเลยจะเตร โอ้ย เพื่อนไม่ก็กินเลยดูยิบก็เองเร็วเลยอ่ะ โอ้ยต้องเก่งจริง เดี๋ยวจึงเหมือนเพลงนักร้องโรจักมดรู้มด ไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่แกเป็นคนไหนน้องคนสุพรรณบุรี ไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่เป็นนักเล่ที่ต้นมนุษย์เพลงที่ซับซึ่งเด็ดสุดคือต้นพุ่มพวงตาย จริงเลยครับพุ่มพวงนี่เป็นคนน่าสงสารเนี่ยความรู้แกจบแก่ปอดต้องความรู้หนังสือไม่มีเลย เห็นแกร้องเพลงได้ตองคืนนั้นในกว้างไหนแกตองตามให้ดูนี่แต่เด็กมันเจอลำพึ่ง พุ่มพวง นี่เลยคนเราพอได้ออกทิปลานได้ตังออกทิปลานแหมเอ้ยไม่ทันได้ใจตายได้เร็วพุ่มพวงตอนนั้นเด่นไม้ติมาติบ้านหน้าล้มมันเรากูตุกใจกูไปขายหมูได้ที่รอยหมดไปเรื่อบาทเดียวเลยเพื่อเจอพวกมันเลยพุ่มพวงเม็ดนี่ ด้วยเตยที่กูชอบ แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงก็มาไกลเป็นไรนะ ลุงนั้นนั่งอยู่ใกล้ๆทำไมไม่ให้กำลังใจมานี้ซื้อพวงมาลัยทำไมลุงไม่เข้ามา เน่เน่แต่แม่กูเนี่ยเน่เน่เน่พอลาว50กู เพื่อเธอพวงมาเลยให้หมดเลย400หมดเลยแล้วบานเกือบทุกเดือนไปกูทำเพื่อกลางอ้าว สงสารก็เลยครับสงสารกับ ทีนี้พอพุ่มพวงใต้ไว้พอแกสงสารแกแต่งเพลงเม็ดเดรำพึงถึงลูกพุ่มพวง บักทองมันรู้หมดทุกอย่างเลยตกลงพี่ทองเก่งที่สุดเดี๋ยวแต่น้องมันติดอยู่เก๋แล้วเดี๋ยวเวลา2 นาทีแล้วถ้าถามพี่ทองไม่ติดพี่ทองก็จะต้องได้100ได้มา80แล้วใบ20นี่คงจะดึง80นู้นไม่กลับเดี๋ยวเลย ไวยพอดมันเกี้ยนเพื่อเพลง สงสารรำพึง เอง สงสารรำพึงจึงเป็นห่วงเปลี่ยนเป็นพุ่มพวง มีเท่าไรนะลูกต้องดับดิน โอสิ้นใจ อยู่ที่ใด พ่อจะมา ใจไอ้นี่เด็กไวยพจน์ แค่แลตึงพุ่มพวงไอพี่ทองนี่รู้ทุกเรื่องเลยจริงๆครับในโน้นนี่กันนี่คุยตามสุดท้ายดองแต่มึงตอบได้แล้วก็มาถึงว่าเอาละรอยหนึ่งไอ้ทอง ตอนนี้จะสรุปแล้วนะจ๊ะครับ ทำเลยซึ่งคนที่เจอทองมันมึงมันเสี่ยงมันเพื่อ ฮะ เสี่ยงมึงเอง เสี่ยงไว้ปอดได้เสี่ยงพุ่มพวงได้เสี่ยงไก่มึงได้หมดซึ่งเสี่ยงมึงเองกันมันเพื่อ ตายโหงเลยครับนี่ ทำท่าแต่เรื่องเพื่อนเรื่องเองไม่รู้ฮะกูว่า ของมึง กู ในรองแรกที่เสียงมึงมันเพื่อเสียงพี่ทองจริงๆอ่ะไหนคะเป็นยังไงอ่ะ16 ปีอันจุลพล อันไหวพอด ความรู้มีเพียงแค่ฉันป.4อันสายัน โอ้ไม่ต้องก็ เสียงมึง อย่างข้าวเดือนหกอันหลงแปด ตกลงของพี่ทองไม่มีนะดิไม่แต่มันรู้ว่าจังมันปลื้อนี่มั่งจำตาได้เรื่องเพื่อนอยู่บ้านก็เหมือนเลยอ่านเคยไปนั่นหน้าเคยไปหันตากยาหน่อยไปหันบ้านเองรอกขึ้นหลังคาเดี๋ยววะ แต่เสียงพี่ทองอ่ะ ไม่ทราบครับตกลงคุณไม่ได้พี่แก้วรับเป็น100ขอบคุณหมาครับ ไอ้บาสตะละลวก พ่อ ไปอยู่ที่ไหน แม่จะเกิดน้องแล้ว ฮะ เสียงใครอ่ะ เสียงเด็กอะไรนะ ใครเล่าเดี๋ยวทิ้งลูกอีเกิด พ่อครับ ชาพุทโธ เสียงใครเล่า พ่ออยู่ที่ไหนอ่ะ ขานดูที่พี่ทองใครอ่ะ น่าสงสารเด็กเนี่ยสงสัยแม่ก็จะคลอดละมั้งพ่อ ขานสิ ก้านหูเบอร์นี่ก็ไม่ก้านเดี๋ยวเด็กไม่รู้เรื่องขานให้มันมีมารยาทหน่อยสิ พ่อครับ มาครับมาครับอ่ะ มึงก้านเรือกันแล้ว